สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรมนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ผมจะมาประชาสัมพันธ์การศึกษาดูงานหรือการไปเที่ยวอย่างเดียวก็ได้นะครับ ก็คือไปเที่ยวที่หนานหนิงนะครับหนานหนิงคือเมืองหลวงของกวางสี ที่หนานหนิงก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญก็คือในเรื่องของน้ำตก ที่ใหญ่ที่สุดของอาเซียนจะอยู่ที่นั่นนะครับ มีวัด นะครับที่หนานหนิงเป็นวัดไทยที่ทาง คนไทยไปสร้างไว้ใหญ่มากนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่หนานหนิงยังมีมหาวิทยาลัยที่รีเสิร์ชทางด้านวิจัยทางด้านรถไฟฟ้าด้วยแต่ถ้าไม่อยากดูเรื่องรถไฟฟ้า ก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนที่สองก็จากหนานหนิงนั่งรถไฟความเร็วสูงนะครับ ไปที่กุ้ยหลิน กุ้ยหลินก็มีมหาวิทยาลัยหลายแห่งหรือวิทยาลัยหลายแห่งที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง เทคโนโลยีและอากาศยานมากมาย มีนักศึกษาไทยไปเรียนที่นั่นเยอะแล้วก็ที่กุ้ยหลิน มีแหล่งท่องเที่ยว ที่ สำคัญมากมายซึ่งเราเรียกว่า World Tourism กุ้ยหลินนะครับ มีกระเช้าไฟฟ้าซึ่งซึ่งทำ ทำใหม่เลยนะครับกระเช้าไฟฟ้าสกายวอล์กแหล่งที่ขอพรจากพระเจ้า นะครับแล้วก็มีการล่องเรือล่องแพ มีการชมการแสดง มีในส่วนของอะไรครับของ เอ่อในเรื่องของ Walking Street ที่หยางซั่วนะครับเพราะฉะนั้น เป็นส่วนสำคัญของการท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องวิชาการด้วย วิชาการนี่จะดูเรื่องของอนุบาลประถมมัธยมอาชีวะหรือระดับมหาลัยก็ได้เราก็จะพาไปดูหรือไม่ดูเลยก็ได้นะครับ ค่าใช้จ่ายหกวันห้าคืนเป็นแบบ วี ไอ พี นะครับ โรงแรมเนี่ยเป็นระดับห้าดาว สี่ถึงห้าดาว อาหารเนี่ยเป็นระดับภัตตาคาร ที่ ต้นๆของแต่ละเมืองและที่สำคัญที่สุดเราดื่มไม่อั้นครับเบียร์ไม่อั้นไวน์ไม่อั้นเพราะฉะนั้น ค่าใช้จ่ายตัวนี้ก็คือ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทแต่รวมอะไรครับรวมทริปไกด์ รวมค่าเข้าชมทุกอย่างนะครับซึ่งค่าเข้าชมแต่ละตัวเนี่ยแพงมาก เพราะฉะนั้นท่านจะไม่เสียอะไรเลยนะครับที่จ่าย สองหมื่น แปดพันห้าร้อย บาทต่อคน นะครับแต่ถ้านอนเดี่ยวก็จะเพิ่มประมาณ ห้าพัน บาทต่อคนเพราะ หก วัน ห้า คืนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีมอบให้กับท่าน นะครับเราไม่ได้ทำกำไรแต่อยากให้ท่านได้ไปพักผ่อนใน สถานที่ที่ที่ดีแล้วก็ ทำให้บรรยากาศ นะครับการพักผ่อนเป็นไปด้วยดีและสนุกสนานนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ ต้องเดินทางไม่น้อยกว่า สิบห้า คนต่อกรุ๊ปในราคานี้ ฝากท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับสนใจก็ติดต่อมาที่เลขาผมนะครับคุณพิชาเพชรแดง ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หก หก เจ็ด ครับขอบคุณครับ